สวัสดีครับ วันนี้ ผมจะ มาพูดเรื่องการใส่เส้นที่ว่าเป็นลักษณะแรงเงาประมาณนี้ฮะที่มีคนถามเข้ามา ว่าทำยังไงนะฮะ แล้วก็ไปดูกันเลย ตอนแรกนะครับ อย่างจาก คลิปที่แล้วเนาะที่ผม พูดเรื่องการใช้เส้น ที่เป็นเส้นแหลมๆ ประมาณนี้ใช่ไหมแล้วเอาไปใส่ ทำเป็นบัตรเป็น art บัตรขึ้นมาใหม่ฮะ แต่วันนี้ จะมาดูว่าการใส่เส้นเนี่ยให้มัน ตามให้มันเป็นแบบ เรียงกันมาคล้ายๆเส้นแรงเงา หรือว่าเส้น เวลาวาดจริงๆแต่ทีนี้มันจะอยู่ในงาน Illustrator มันจะออกมาเป็นยังไง วิธีแรกนะครับจะเป็นวิธีที่ง่ายๆเลย นะฮะ ปกติแล้วเวลาผมจะ Copy ผมจะกด Alternate ค้างไว้แล้วก็ Shift ค้างไว้ Shift นี่คือการล็อกแกน Alternate คือการ Copy นะฮะ วิธีแรกนะฮะง่ายๆพอครั้งต่อไปจะวางให้เส้นมันเท่ากันแล้วกด Ctrl D ครับ จะเอากี่เส้นหรือว่าจะเอาอะไรกัน ก็แล้วแต่งานของแต่ละคนนะฮะ ตัวนี้เป็นวิธีแรกนะฮะ ส่วนวิธีถัดมานะครับ จะเห็นได้ในลักษณะเส้นประมาณนี้ฮะเส้น เป็นการ วางเส้น ให้อยู่ในวงกลม ถ้าใครไม่ได้ใช้เครื่องมือดาว ตัวนี้ฮะการทำแฉกออกมาหรือว่าตัวนี้ ว้ายฝนตกฟ้าร้องน่ากลัวมาก ขออภัยครับฝนตกเนาะ คงไม่ว่ากัน ตรงนี้เราก็สามารถที่จะใช้วิธีได้สมมติเราจะทำเส้นสักประมาณ180เส้น ในรอบ แล้วก็มาดู180เส้นนี้ ก็จะได้เส้น แบบนี้เนาะ หรืออีกวิธีหนึ่งเป็นวิธีการโรเตทครับ ก็เส้นใช้เส้นประมาณเดิม แต่ตัวนี้เราถ้าจะทำให้มันเป็นวงกลมนะฮะเราควรจะ สร้างวงกลมขึ้นมา ไอ้ยะเป็นไง เราควรสร้างวงกลมขึ้นมา คุมเขาก่อนนะฮะ นี่ฮะ กดตัว R ครับ แล้วเราจะมาดูกันอย่างสมมติผมจะ Copy ให้รอบวงเนาะก็คำนวณจาก360องศา ก็คือวงกลมรอบหนึ่งเนี่ยจะมีอยู่360องศา ขึ้นอยู่จำนวนเส้นที่เราอยากได้ สมมติผมจะใส่2องศา ผมมากด preview ดู2องศาไปทางนี้ผมกด copy ครับ ที่เหลือก็ Shift D ครับ Shift D ค้างเลยผมให้มันหมุนไปแบบนี้เลยฮะ อันนี้คือครบรอบแล้วผมก็ลบเส้นไกด์วงกลมไกด์ออก แค่นี้ฮะผมก็จะได้อีกวิธีหนึ่งแล้ว ส่วนวิธีที่ผมใช้ เยอะที่สุดนะครับ ใช้บ่อยที่สุดแล้วก็ จะสามารถเอาไปต่อยอดอะไรได้หลายๆอย่างนะ ก็จะเป็นวิธีที่จะใช้เขาเรียกการ blend เส้นนะฮะ ก็ สมมติการ blend เส้นเนี่ยจะสามารถคุมโค้งคุมอะไรได้ ผมจะใช้วิธีนี้ ค่อนข้างที่จะบ่อย จะให้เห็นชัดก็ใส่สัก50นี่ฮะ นี่ครับคำสั่ง blend นะครับ ผมจะใช้คำสั่ง blend โดยเข้ามาที่ Object ครับ เข้ามาที่ Blend ครับ เรามาตั้งค่าที่ Blend Option ก่อนครับ Blend Option ตรงนี้ต้องเลือกตัวนี้ฮะ ให้มันโค้งตาม step นะฮะไล่ส่วน ตัวนี้ฮะผมจะมาเลือกให้เป็นด้านหลังครับเป็นอะไร to path ครับ ตรงนี้เลขตรงนี้นะฮะคือเลข ช่องระหว่าง ตรงนี้ฮะเราอยากได้เพิ่มกี่เส้นตรงนี้ถ้าผมใส่30ก็จะรวมที่เขียนขึ้นมาด้วย2เส้นเนี่ยเป็น32เส้น ผมใส่30นะฮะตรงนี้ยังไม่โชว์นะครับเราต้องมาเข้าที่ Blend แล้วก็ make อีกรอบหนึ่งเส้นก็จะออกมาเป็นแบบนี้ครับ จะเห็นวิธีนี้ค่อนข้างที่จะอยู่ในงาน background ค่อนข้างเยอะ ขออภัยนะครับระหว่างอัดไปนี่ ฝนกำลังตก นี่ฮะจะเห็น ในงาน Abstract ค่อนข้างเยอะวิธีนี้นะฮะ Abstract Background นะฮะ จะเห็นเยอะมาก จะเห็นเดี๋ยวจะทำให้ดูครับก็ จะประมาณนี้ ตรงนี้เราสามารถตัดเส้นได้ แก้ได้นะครับ นี่ จะเห็นวิธีนี้ค่อนข้างบ่อย เหมือนกันครับตรงนี้เราก็สามารถ ตัดเส้นได้เหมือนกัน เห็นไหมครับ สามารถแก้ได้ ในที่นี้ถ้าทำส่งสต็อกนะครับ ให้มา expand appearance มันก่อนนะครับ การ expand เนี่ยจะเกิดเอฟเฟกที่ จะมีปัญหา เห็นไหมครับ จะมีปัญหาอย่างเงี้ย จริงๆส่งแบบนี้ก็ได้แต่เราแก้ไม่ได้นะฮะ การ blend จะมีเรื่องของการไล่สีเข้ามาช่วย ด้วยนะครับ อย่างสมมุติ เรื่องของสีนะฮะ การ blend ที่จะไล่สี เช่น จะไล่จากสีแดงตรงนี้ ให้มาเป็นสีเหลือง แน่นอนจะมีสีส้มเกิดขึ้นตรงนี้ นะครับ จะมีสีส้มเกิดขึ้นระหว่างนี้ แล้วก็มาตั้งค่า blend สีครับ ตรงนี้เรามาเลือก smooth blend ไปเลย ลองดูว่าจะเป็นยังไง เหมือนเดิมครับ จะเข้า Object แล้วก็ Blend แล้วก็ Make เอาก็ได้ หรือว่า Alternate Control B นะครับ นี่ Alternate Control B ปุ๊บ เห็นไหมครับ จะเกิดการไล่สี ค่อนข้างที่จะเนียน เรามาลอง create ตัวนี้expand มันดูตัวนี้ครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ มันจะมีเส้น มันก็เป็นสี่เหลี่ยมนะ แต่มันไล่สีค่อนข้างที่จะเนียนเลยครับ เห็นไหมฮะ ที่ผมเรียกออกมาและลากออกมาได้ผมใช้ ตัวนี้นะครับ เป็น ลูกศรสีขาวนะฮะ หรือว่า คีย์ลัด A นะครับ นะฮะ โอเคนะครับ คลิปนี้ ขออนุญาตไม่นาน เพราะว่า กลัวไฟดับมาก กลัวไฟดับ ยังไม่ได้ มีเครื่องสำรองไฟ ก็ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คลิปนี้ให้ด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณมากครับ